ฮัลโหล
สงสารมันจังเลยเนาะ
จ้า
เดี๋ยวหางมันตี ปิดตาด้วยอะ ทำไมต้องปิดตาด้วยอะคะ
ไม่มันแสงแดดมันเข้าตา
อ๋อ อ๋อ
ไม่อยู่เลย ลุงเนี่ยไม่อยู่แล้วเนี่ย มือนี่หลุด
มือหลุดแล้วอะมือหลุดแล้วอะ สงสารมันดูปากเลือดออกเลยอะ
เราอยากยกบ้างอะ
เขาบอกว่าถ้าเหยียบตรงนี้ไว้มันจะไม่สะบัด พอผมปล่อยปุ๊บมันอยู่
อยากจะเหยียบบ้าง
อุ้ยดูตัวมันดีตะปุ่มตะป่ำแล้วนะกลัวน่ากลัว
แต่เหยียบไม่เจ็บหนุ่มไม่ต้องกลัวเหยียบไม่เจ็บ
ชูมือด้วยชูมือพี่ชูมือชนะชนะหนึ่งสอง โอ้โห
แมนโคตร
หล่อมาก
คนนี้นะ เห็นจระเข้เปล่า
เห็นพี่เห็นเต็มเลย ทีนึง
มาทางนี้แล้วดู
โอ้โหหล่อจริง
ยศมายืนต่อ
ไม่เป็นไรแล้ว
องค์อนันต์ เราต้องการคนเปิดหน้ากับจระเข้อะ เราต้องการคนเปิดหน้ากับจระเข้ว่ะ
จะให้พูดอะไรบ้าง
ไปเลย